โอเคก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเซียมูลูตี้นะครับตอนนี้เราอยู่เกม Cube World นะฮะอ้าว ทำไมจอมันไม่เต็มวะไอเนี่ยผมมีปัญหากันมาตลอดแล้วไอเนี่ย คือเป็นงี้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่ใช้ wide screen ก็คือจอยาวๆเนี่ยครับ คนเล่นโน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรคอมแบบจอยาวๆเงี้ยมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่ายังเป็นแค่อัลฟานะครับก็ ผมลองมาเป็นปีแล้วก็ยังเหมือนเดิมตลอดนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาอ้าว ตัวละครยังอยู่เหรอ เฮ้ยแจมครับ ตัวละครยังอยู่ครับเดี๋ยวเล่นตัวนี้แล้วกัน เอา นูบนะฮะ สักครู่นะ please wait please wait ไม่ได้เล่นนานครับเกมนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อกันเลยนะครับกับ part ที่แล้วที่เป็น part ที่7นะฮะ แหม เกมนี้รู้สึกเหมือนใน channel ผมจะมีคนติดตามเกมนี้มากที่สุดนะครับ ใน channel ผมนะไม่ได้รวม channel อื่นอ้าว โอเคตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวครับชื่อว่า Devourer นะครับนะ เอ้ย Cavourer โอเคตอนนี้ กดตัวอะไรบ้างวะลืมแล้ว ตัว I โอ้โหของ อันนี้คือผมไปเอามาจากอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวเวลเราได้ไปแปดแหละอันนี้ไม่เกี่ยวกับของอะไรเยอะเลยเนี่ยโอ้โห มันเล่นไงวะลืมแล้วอ่ะ โอเคโอ้โห ผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมลืมหมดเลยเนี่ย นี่ตัวอะไรเนี่ยควายสวัสดี สวัสดีควาย เล่นไงวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกเลย เหลวเลย ไม่ได้เล่นนานแล้วจริงๆเกมนี้ กลับมาเล่นก็ปีนึงได้นะครับหรือเปล่าวะ ประมาณเป็น 5-6 เดือนนะครับ ลืมหมดเลยเนี่ย กด E เก็บไม่ได้ทำไมวะ ไม่เก็บไม่ได้กังเอ้ย ไม่เก็บอ๋อมันเต็มแล้วนี่เองนะฮะ อ๋อ นี่คือแร่โอ้โหเหลือเต็มเลย อะไรบ้างเนี่ยอันนี้ ruby nugget อะไรไม่รู้ครับไม่รู้จัก map ตอนนี้ ไปไหนดีวะ เราเดินเล่นแล้วกันนะครับนะไม่มีอะไรทำจริง อะ แต่ก่อนคือผมเวลน้อยมากครับแต่ตอนนี้ผมเล่นกับคุณจัสตินลอเรนนะคุณนนท์นะไม่ใช่พี่ออยนะคุณนนท์อ้าว โอเค คุณนนท์นะครับนะ ก็เล่นได้ประมาณเวลตอนนั้นล่าสุดน่าจะเวล10กว่า20กว่านะครับทีนี้ก็เล่นกับคุณนนท์ไปเรื่อยๆตัวนี้แหละครับนะเล่นไปประมาณ เวล41นี่แหละครับนะก็แบบนี้แหละก็มาเล่นเอามาอัดต่อเลย นะเก็บกดตัว E เก็บเหมือนเดิม ผมที่จริงผมจะรอวันที่มันเปลี่ยนเป็น beta นะครับซึ่ง เมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนเป็น beta ทีวะ รอมาเป็นปีแล้วเนี่ย ชุดเกราะก็ยังกากเหมือนเดิมนะฮะ ช่างเหอะไปต่อ ก็แต่มันใช้ hang gliding ยังไงเนี่ยผมลืมนะกดตัว G อ๋อโอเคกดตัว G อ่ะ เออใช่ลืมไปว่ามันขี่เสลียงได้นี่หว่า เสลียงเราหายไปไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่จมน้ำอยู่ กดตัว R ป่ะกดตัวเร็ว กดตัวเลขขี่ป่ะลืม F ไม่ใช่ ไม่หนึ่งครับขอดู control แบบ อ้าว ไม่มี control ให้ดูแล้วจะเล่นยังไงเนี่ยอ๋อนี่ไง pick up ไหนวะ เกินไม่ใช่ที่แบบ มันขี่จะเลี้ยงยังไงวะเนี่ย กดตัว T เลือกเพจกด E pick up กด R interact อ๋อ ผมลืมครับคือสัตว์เลี้ยงนี่มันขี่ไม่ได้ ขออภัยขออภัย โอเค ชับกด control เหมือนเดิมมาปีน ตามมาเลยน้อง เฮ้ยอะไรนั่น อ๋อเพื่อนเราครับ สวัสดีนาย โอ้โอ้ Hello guys อ่ะ ดับเถอะนาย เรียบร้อย ดับอย่างอนาถนะฮะ สำหรับเกมอื่นก็เอาไปก่อนนะคือตอนนี้มีปัญหากับคอมมากครับ เดี๋ยวผมรอคอมใหม่แล้วกันนะ ไม่รู้จะได้อีกนานเท่าไหร่ก็จะได้นะครับจะนาน Rush อ่ะ ของเต็มโอ้ย ทำไมเกมนี้มันมีกล่องเก็บของปะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เพื่อนเราตกใจหมด วีวู้ฮู้ โอ้โหเพียคอกเพียคอก ขาแบบ เราขอดูสัตว์เลี้ยงกันนะโอ้โห สัตว์เลี้ยง อันนี้หมาป่าอู้ ขี่ได้เอามาใส่แถวนี้แล้วกันตัวนี้มีค่าอะไรเลย ไหนว่าบุ๊บฮัลโหล กดที อ่ะ กดที อ่ะ ฮะ มาหาย ป้าบเดียวตายกันทั่วหน้ากันทีเดียว เฮ้ยเอ้ยเล็บโทษครับ แหลมเป็ด อู้หู ปั๊บนี่แลนดิ้งลงสวยงามมากเฮ้ยเห็ด อุ้ยจ้าจ้าจ้า เฮ้ย สโนว์บิเทิล สวัสดีนาย โอ้มากันเป็นแก๊งเลย จะทำอะไรได้วะเฮ้ย ใส่เต็มที่ เรียบร้อย ใส่เต็มแรง ว่าแต่ไอ้หมาป่าเราอยู่ไหนเออนั่นแหละโอ้แหลมแหลมมาไป ทำไมเรานั่งลอยได้วะเออช่างเถอะครับ ผมจะได้ว่าตัวนี้เพื่อนให้นะผมไม่ได้ ให้อาหารมันเองนะเพราะว่าตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันโกงมาหรือเปล่านะครับ ไม่เคยให้อาหารหมาป่าเลยอ่ะอุ้ย มาถูกเวลามาก เรียบร้อยไปต่อ landing อู้ เสียงตกน้ำ จุ๋ม อ้าว อุ้ยเยอะเยี่ยมมากเอาแล้วมาเอาสัตว์เลี้ยงเราจะขึ้นมายังไงเนี่ย ช่างเถอะปล่อยมันไป อุ้ยไกลหวัดดี เรียบร้อย จ้า ฟ้าปั๊บปั๊บปั๊บน่าเรียบร้อย ชุบ ปุ๊บ แล้วจะบินไปบินมาเพื่ออะไรวะเนี่ย ผมเล่นเกมนี้แล้วทำให้ผมรู้สึกอย่างเดียวก็คือไร้จุดหมายนะครับ จริงๆไม่รู้จะไปที่ไหนอะมันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อระดับหนึ่งนะ แต่มันไม่มีอัดผมก็เลยมาอัดเกมนี้นะเพราะว่า ผมรอ beta เพราะว่า beta เนี่ยจะมีอะไรมาใหม่นะอย่างเช่น skill นะครับ skill จะมีช่องมากขึ้นเหมือนเกม RPG ทั่วไปนะก็คือช่องแบบ skill เพียบนะ ไม่เดี๋ยว skill แรกนี่ผมจะได้มันโกงได้ไหม ช่าไม่ได้แล้ว โอ้อันเนี้ยมาดิ โอ้เรียบร้อยครับ อันเนี้ยอย่างเยอะครับ วี พุ่งไปเฟลไคเซอร์ เฮ้ย hang glider hang gliding hang ไก หนาอะไรวะ hang glider โอเค Hello guys อ้าว ไม่ตีไม่โดนวะ โอ้โหชัดเลย มันกำลังป้องกันตัวเองครับ เอา นี่แหละโอกาสทอง เรียบร้อย ไอตัวนั้นจบแน่นอนชีวิต โอเคครับเฮ้ยอะไรของ drop เมื่อกี้ อันนี้มีอยู่แล้วโอ้ย ใช้โอกาสจริงนะเราเนี่ย ขอดูก่อนดิว่าเราอะไรมาบ้างได้อะไรมาบ้าง อะไรเนี่ย sugar cane เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมได้ของมาใหม่นะ อะไรบ้างมันยั่วเยะเต็มไปหมดเลยครับ ช่างเถอะไปต่อ มาเล่นแบบไร้มุ่งหมายครับไม่มีเพื่อนเล่นด้วย วี เฮ้ย โอ้โห เสียงอะไร ไก่หวัดดี อ้าว หวัดดีไก่ เกมนี้แม่งเล่นอะไรมุ่งหมายจริงๆ บอกตรง ไม่รู้จะไปไหนทั้งวันก็เดินเล่นอยู่นี่ได้เลยครับเนี่ย โลกมันไม่มีสิ้นสุดอะ ไม่มีอยู่สิ้นสุดอยู่แล้ว คือผมไม่มีเพื่อนไม่สามารถพาไปไกลๆขนาดนั้นได้ ตายซะเถิดเราเกิดร่วมแดนไทย อ้าวแล้วกินเพื่ออะไรเนี่ยกดตัวไหนกินมันลืมแล้ว ช่างมันเถอะ จ้าเฮ้ย อะไรมุ่งหมายจริงครับเกมนี้ จุดมุ่งหมายจะไปไหนต่อเนี่ย เสียงอะไร ถ้าเกมนี้เล่นคนเดียวมันไม่มีอะไรจริงครับยกเว้นแต่ไปล่ามอนนะ ถ้าเล่นหลายคนเนี่ยมันพอจะไปภูเขาไฟไปนี่นั่นได้แต่อันนี้ไม่รู้จะไปไหนจริง ไอ้คนเดียวมันปราบเกี่ยวใจมันน่าเบื่อ ชัดเลย เตะสักปั๊บ จะไฟเหรอ โอ้ยมันกินยาไงวะกดคิวอ่ะกดคิว กินยาแป๊บกินยาแป๊บ จะไฟเหรอ ฮึ นักเวทอย่ามาหืออย่ามาหือ สองตัวด้วยนะ นักเวทอย่ามาหืออย่ามาหือ อย่าซ่าอย่าซ่าเข้าใจเปล่า เมื่อกี้รู้สึกผมได้ของใหม่ปะ เสียงอะไร โอ้มาป่าโอ้นึกว่าอะไร ขี่แบบ อ๋ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ นึกว่าที่เกาะที่ผมได้มาเมื่อกี้ อยู่ไหนเนาะโอ้มาซะดีๆ ชุดเกาะผมได้ชุดเกาะบวก67มาอันนี้เปล่าวะ ชุดเกาะต้องใส่บวกเท่าไหร่64เทมโปแปะ 0.8% คิติคอล 1เล็ก 0.5 มีดีแค่พาวมีดีแค่นี้เหรอ โอ้โหอะไรเนี่ย แล้วผมใส่อยู่มันคืออะไรอะอาวุธแมลงอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ยมาจากไหนวะ โอ้ โห โอ้โหอะไรบ้างเยอะเนี่ย แย่หมดเลย อะไรบ้างเนี่ย ไม่ยอมเก็บของผมเก็บนี้มาได้นั่นเอง เอามาทำไมเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยโอ้ของดีของดี บุ๊กโอเคไปต่อเฮ้ยข้างล่างมีโจทย์ นั่นไง โอ้หวัดดีนาย อ้าว กากจังวะ ไปต่อไปอย่างไรมุ่งหมายเอ้ย นั่นมันเพนรันเนอร์ เทลรันเนอร์เอ้ยไม่ใช่อ้าว ตาบเดียวไม่เหลือซากเลยเฮ้ยอะไรน่ะช่วยเขาดีกว่าครับ โอ้ อ้าวไม่ได้จะนั่งไม่ออกมา นอนไม่ได้ทำไมเอ้ยเอ้ยจุด ค้าไม่หมดครับค้าอะไรไม่ค้าหมดครับตอนนี้ จินตรงจินเสียงก็ เล่นแล้วไรมุ่งหมายจริงครับบอกตรง แล้วไอ้ตัวเมื่อกี้อยู่ไหนวะ โอ้โลกายส์ คอตตอนสวัสดีนาย เกมแม่งไรมุ่งหมายชิบหายเลย ไม่ได้เลย พอจะมีแบบเป็นขุมทรัพย์มหาสมบัติไอ้ขุมทรัพย์สมบัติแบบเป็นกล่องอะไรบ้างมีไหม เป็นกล่องมีของมีบ้างไหม โอ้ย ไม่ต้องหมาย แล้วใครมึงเดินย่ำตามมาเนี่ย อ๋อเสียงหมาป่ามันซอยเท้านี่ครับแม่ซอยทีมาก คุณพระ อ้าวค้าง ขี่ต่อ สวัสดีนาย เฮ้ยม้า มีแอปเปิลป่าวะ ไม่มี แล้วกูมีม้าขี่ปะเนี่ยอ๋อมีม้าอยู่เอาม้าให้มาขี่แบบสักพักเลยป่ะ เยี่ยม ไปเลยแล้ว ไอ้ม้ามันม้าตัวเตี้ยมากครับบอกตรง อุ้ยสวัสดีโม อ้าว โมกากมาก ดู skill ดิว่ามันมาแล้วมี skill เพิ่มสักอย่างไหม มันกดยังไงเนี่ย เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนครับ ไปนั้นค่ำช่างเถอะไปต่อ ผู้พัฒนาก็อัปเดตบ้างก็ดีนะครับผม รออยู่นะครับผม โดซูเวหา พุ่งทะยาน พุ่งแบบ พุ่งขึ้นอีกขึ้นอีกนั่นแหละอย่างมาก โชะโชะนะ โอ้โจะ นั่นแหละแดมนิ่งสวยมาก โจโลโลโล skill 3ทำอะไรได้อ๋อชัดเลย skill 3มันจะคล้ายๆซูมครับนะ ไม่น่าเดือมากเลยพี่น้องท่านโอ้ ปลาได้ถ้วยออมสินแบบนะ โอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรทำจริง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะไม่รู้จะเกมอะไรนะครับแน่นอนไม่ใช่เกม Cube World แน่นอนนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Fly away now, fly away now, fly away.